สวัสดีครับซุ้มดีดีฟาร์มครับ วันนี้ มาเสนอเมนูที่เด็ดครับวันนี้ครับเชื่อว่าหลายๆคนต้องทำเป็นครับผม แกงปลากระป๋องใส่เส้นครับผม ที่เด็ดของเราครับผมนี่ สุดยอดครับนี่ ปลากระป๋อง ว่าสิแซ่บส่ำใด มาลุ้นกันครับไปเลยครับผม บ่แซ่บก็แซ่บเอาครับคนเดียว <laughs> มาลุ้นกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุ้มดีดีฟาร์มสุกแล้วพี่น้องเอ้ยผม แกงปลากระป๋องใส่เส้น ไผๆก็หูจัก ว่าความแซ่บส่ำใดครับแป้งแกงปลากระป๋องใส่เส้นครับผม มี ขึ้นฉ่าย ต้นหอม แล้วก็ ผัก หอมซี่ครับผมนี่ คืออย่างแน่อยู่ครับ หลายอย่างสามอย่างคือคือนานแน่น้อยหนึ่งว่าซั่น สุดยอดผมนี่ใส่วุ้นเส้นเข้าไปนี่โอ้ สุดยอดครับผม เมนูนี้เด็ดอีหลีครับผมนี่ แกงปลากระป๋องใส่เส้น เฮ็ดเองแซ่บเอง กินคนเดียวก็แซ่บผู้เดียวล่ะครับ บ่แซ่บก็แซ่บคือเก่าครับผมเพราะว่าเฮ็ดเองนี่ ไปลองเบิ่งเด้อครับ บ่ได้ตั๋วไผเด้อครับ ว่าความแซ่บส่ำใด จั่งซี้เด้อครับนี่ การเฮ็ดกับข้าวนี่โอ้ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ไผต้องการพ่อครัว ติดต่อมาได้ ข้าวเหนียว ปลาปลา ผัก ผักกับวุ้นเส้นเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกินให้ชมว่าความแซ่บส่ำใด สุดยอด จำน้ำอีก โอ้แซ่บหลาย สุดยอด ฝีมือเฮ็ดกับข้าวนี่บ่เคยตกพี่น้อง ใส่ปลาร้านัวๆนี่โอ้ แซ่บ หมูเสือไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จบไปซ้ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้ว สวัสดีครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าบ่เชื่ออีหลี เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับ